สวัสดีครับพี่น้องท่าพ่อนาไปกินพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมแต่มื้อนี้สิมี แนวเซอร์ไพรส์ลูกสาวครับผม ผมจะเอาโทรศัพท์นี่นะครับพี่น้อง นี่ ผมซื้อมาราคาอันนี้ i อะไรวะ Realme i 6i นะครับผมซื้อมาเซอร์ไพรส์ลูกสาวผมแต่ผมจะมาบอกผมว่าผมสั่งมาแล้วระบาดนี้ร้านค้าเพิ่นรับให้เอาไปวางไว้มันเสียเพิ่นนะพี่น้อง ผมบอกลูกว่าจังซี่นะครับ ผมบอกผมสิเอามาเซอร์ไพรส์กลางตอนผมกินข้าวกับน้องแพรนะครับเด้อ สิเป็นจังใดอยากสิเบิ่งน้ำตาน้องแพรบ่หรือจังใดให้พี่น้องติดตามเด้อครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมสิ เอาไว้เซอร์ไพรส์ลูก อาจสิบ่หรูหราปานใดแต่ผมก็เต็มใจสิให้ลูกผมนะครับเนาะก็ขอบคุณพี่น้องที่ได้ น้ำพักน้ำแรงจากพี่น้องที่เข้ามาชมผมนะครับขอบคุณหลายๆครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้อง ไป สวัสดีครับพี่น้องทางหน้าพ่อหนาไปยินพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมวันนี้พาพี่น้องมากินตำบักหุ่งกับปลาเผาตัวบักใหญ่พี่น้องมีน้ำจิ้มพร้อม น้องแพรจะกินปลาเผามื้อนี้แล้วก็มี ถ้าแม่เพิ่นทอดอันนี้ให้อิหยังก่อนเอา
หมูยอ
หมูยอหมูยอนี่น้ำจิ้มมันพี่น้อง มาลุยกันเลย มีเนื้อทอดพร้อม มีผัก ผักคือหลายเดี๋ยว เอาลงจักหน่อยบ่
ลงทำไม
เออ นี่ อันหนูกินเลยเดี๋ยวพ่อแกะให้ ยังหัวให้ยัง
มันในผัก
แค่อารมณ์ดีหมดเลย สูซ่ามาก
โอ้ย
<laughs> ฮัลโหล นี่พี่น้องปลา นิลเผาตัวละ100ตัวบักใหญ่เลย มีน้ำจิ้มให้พร้อม เอากิน รู้เลย นี่ อันนี้ยังก็เนื้อทอดเนื้อแดดเดียวแม่ของแพ้เห็ด เอาลูกกิน มี ออมกบ แต่ว่าสองแม่ลูกบ่กินผมกินคนเดียว เอาข้าวเหนียวมาให้แน่ ข้าวเหนียวเริ่มแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องครับ อันนี้เอาบอลจิ้มมัน เอาว่างไว้ข้างอีลาก็ได้
ข้างซ้ายมีหมูว่าง
อันนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ปลานิลตัวบักใหญ่เผาใหม่ๆเลยร้อนๆเด้อ มาพี่น้องแซ่บๆคือเก่า เอามาตักเอาเลยเถอะ เยี่ยม มันเขาแรกนั้นกันนะพี่น้องเด้อ ขอโทษหลายๆมีหม่องสิไปถ่ายจังสิไปถ่ายใช่ ถ่ายแต่ในห้องมันก็บูบวาบบูบวาบ อันนี้ลืมบอกอันนี้ลูกสาวตำได้พี่น้องน้องแพรตำเนี่ย แซ่บอีหลี แม่นบ่ลูก
แม่น
แซ่บอีหลี มา เดี๋ยวบอกจับปลายแม่ก่อน เดี๋ยวมาอีก ย่านกล้องเพื่อ ฮัลโหล น้ำกินฮัลโหลเอามา นี่เอา จวดเลย แมงมากิน กินขนมแบบนี้นะพี่น้องอยู่ท้องอยู่ใส่ ปลาตับหุ่ง
อ้อมเด้อค่ะ
อ้อมกบก็มีแต่บ่อยากเอาขึ้น เมียมากินลูกมากิน
เด้อพี่น้องกินเมียงเด้อพี่น้อง
อันนี้ เอียงก่อนแคบหมูแคบไข่พอนะเอาอันนั้นมาพอจริงแคบหมู เทลงอยู่เลยลูกไข่เทลงอยู่ ยกให้พี่น้องมึงเห็นเนี้ยมาจากเชียงรายเด้เนี่ย อายัดเพิ่นเอาให้ มาแต่เชียงรายจังหวัดเชียงรายแคบหมูเชียงราย เทลงลงเดี๋ยว
มันมีอหย่างข้างในเลย
นี่ก็แคบหมูเหรอ เทลง เอียง เอียง เอียง
หยัง
เอียง
หยังพ่อ
แม่นหยังแคบหมูมึงห้องไหนหยังลูก
ไอ้หยัง เจอไพ่
ฮะ
หายเลยวันนี้พี่น้องของแพ้หายอะ
เฮ้ยยัง
โอ้พ่อกี่ตัวนะ
จู่ๆอยู่ห่างหลัง อธิบาย
ตัวยังบอกว่าเนี่ยตัวเดียว
บอกตัวลูกให้หยัง
ตัวจังไหน
คือว่าไม่ได้แล้ว
โอ้ย
ไม่ได้ตัว ตัวจังไหนคนไม่ได้ตัว
ขอบคุณป้าป๋ายัง
<laughs> ตัวอย่าง
พ่อตัว
พ่อไม่ได้ตัว เสื้อผ้าโลกพี่น้อง ซื้อโทรศัพท์ไอ้พันมันแตกหน้าจอแตกถือน้ำกระเบิ้งทนเบิ้งอยู่เห็นแล้ว ก็ นี่ตัวลูก ว่ามันเครื่องราคาเป็นด้วยเป็นไงซื้อให้พ่อให้ลูกได้ใส่ ก็ขอบคุณพี่น้องเงินจากพี่น้อง รับชมผมนั่นแหละผมซื้อมาให้ลูก สิให้สิห้อง <laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ให้ลูก พ่อมาออกขอบคุณแม่น้ำขอบคุณแม่
แม่ก็ ตัวน้ำน้อง
แล้วไผ่เนาะ
คือจับให้พี่น้องเบิ้งนี่ น้องเบิ้งน้องให้พี่น้องเบิ้งแกะเบิ้งแกะ
ถุงไฮโซ่เนาะ
พ่อมัดใส่ถุงแบบไฮโซเลย ซื้อให้ลูกพี่น้อง ไม่ได้ซื้อเครื่องหรูหราดอกซื้อซ้ำเจ้าของมีแค่นั้นแหละ
ตัวกับตัวคือความดิ
นี่ต้นลูก เบิ่งจอปิ๊บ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  มันสิมักเบิ่งเกาหลีหนังเกาหลีเอาเบิ่งซ้ำนี่ล่ะ <laughs> ขอบคุณพี่น้อง เงินก็ได้จากเงินพี่น้องแหละ รับชมผมขอบคุณหลายนะครับเด้อ ยังไง ขอบคุณพ่อไป
ขอบคุณค่ะ
หอมแก้มก่อน
โอ้
หอม <laughs> ลูกสาวผมอยู่กับผม เฮ้ยลูกสาวคิดว่า มีลูกคนเดียวพี่น้องฮักแล้วก็แพงอยากให้เพิ่น บ่ได้คาดหวังให้เป็นหยังแต่ผมอยากให้เพิ่นเอาตัวรอดเรียนรู้หลายๆเรียนหนังสือหลายๆผมบ่ได้ นั่นแหละสร้างเบิ่งคนเฮามันบีบบังคับกันบ่ได้ว่าสิเฮ็ดมึงต้องเรียนนั่นมึงต้องเรียนนี่เจ้าของบ่มีเงินเจ้าของก็ทัดพื้นฐานจองก็ซ้ำนี่เนาะ ผมบ่ได้คาดหวังให้ลูกผมเป็นหยัง เรียนเอาความรู้ก่อนช่วงนี้ สิเป็นจังไดผมบ่ได้คาดหวังดอก แต่เจ้าของยังเฮ็ดบ่ถูกใจเจ้าของนะพี่น้องเนาะโอเคครับขอบคุณ หลายๆจากน้ำพี่น้องจักสิว่าหยังสิฮ้องสิให้เดี๋ยวสิให้แล้วโอเคครับ ให้ลูกกินข้าวกินน้ำกับเมียก่อน เซอร์ไพรส์ลูกซ้ำนี่แหละครับ ว่าสิซื้ออันเฟอร์รารี่มาเขาเจ้าว่า เขากำลังผลิตอยู่ว่าซั่น <laughs> iPhone ก็กำลังผลิตอยู่ว่าซั่นติดโควิดอยู่ก็เลยซื้อบ่ได้ <laughs> บอกหยอกได้เพิ่นนะ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องเงินกับเงินจากพี่น้องกันล่ะ ผมได้มาสะสมเล็กน้อย ว่าได้ร่ำได้รวย เฮ็ดคลิปถูกว่าถูกด่า ผมก็ทน แล้วก็ส่วนน้อยดอกที่ด่าผมแต่ว่าส่วนหลายก็คือพี่น้องที่เข้าใจนะครับเนาะ อายุ ยังน้อยเนาะ อยู่ท้องเครื่องกับพัง รักษาบ่ดี นอนเบิ่งเกาหลี ไฟปุ๊บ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 อยู่หน้าจอโอ้ยคือรีตนลูกก็ปรึกษากับทางแม่เพิ่น ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องบ่ได้อวดร่ำอวดรวยเด้อ คือว่าอันนี้ก็ยัง หามาจนว่าสิได้พี่น้องเอ้ย ให้ลูกคนเดียวผม ก็ลูกนะเจ้าของผลิตมากคันบ่ ซอยก็จักสิจั่งใดดอกเนาะ ลูกเจ้าของสิชั่วสิเลวสิดีสิหยังก็สร้างหัวมัน ผมบ่สนใจดอก แต่ว่าอย่าไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเท่านั้นแหละ เอาล่ะพี่น้องผมสิฮ้องสิให้ขอบคุณหลายนะครับพี่น้อง ที่ติดตามรับชมครับ ฝากติดตามแฟนเพจผมมือเก่าเด้อ ฝากติดตามครอบครัวผมด้วยนะเพียงเด้อโอเคครับขอบคุณหลายครับสวัสดีครับผมใหญ่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย